ไอ้ผีหัวขาดมันไม่ธรรมดาครับ ไม่ให้กลัวได้ยังไง ก็มันปรากฏตัวให้เห็น จากนั้นพอค่ำมืด ก็ไม่มีใคร กล้าเดินผ่านมาทางนี้คนเดียวเลยครับ ประสบการณ์ธุดงค์ ตอน ผจญผีหัวขาดผีลิ้นยาว ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อสาลีขันติพโล จึงเข้ากราบเรียนขออนุญาต ครูบาอาจารย์ออกเที่ยววิเวก เพื่อฝึกหัดปฏิบัติตน ทดสอบกำลังใจตนเองดูเบื้องต้น ชักชวนเพื่อนร่วมสำนักไปด้วย แต่ก็ไม่มีใครพร้อม เพราะติดขัดเรื่องสุขภาพเป็นต้น เมื่อท่านตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วเป็นไงเป็นกัน ท่านจึงตัดสินใจ ธุดงค์เดี่ยวอย่างอาถรรพ์ สิ่งหนึ่งที่ฝังใจ และคอยกระตุ้นเตือนให้อยากรู้อยากเห็น อยากทดสอบทดลอง ก็คือคำสอนคำเทศ ที่หลวงปู่ชาเทศสอนลูกศิษย์ว่า ถ้าอยากรู้อยากเห็น ต้องไปทดสอบทดลองดู อย่าไปหลายองค์ อย่างมากก็สององค์ ไม่มีเพื่อนก็ไปคนเดียว ท่านเดินทางลงจากถ้ำพระ อำเภอวาริชภูมิ เที่ยวพักตามป่าช้าก็ไม่มีอะไรผิดปกติ จวบจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาทั้งวัน มาถึงตอนเย็น ตะวันจะลับฟ้าอยู่แล้ว เข้าไปในหมู่บ้าน ก็เห็นชาวบ้านญาติโยมก็เลยถามว่า โยมพอมีที่พักที่เป็นป่าช้าบ้างไหม ก็มีอยู่ครับ ห่างจากหมู่บ้านราวสองกิโลเมตรครับ พอจะไปส่งอาตมาได้ไหม เขาก็แสดงอาการหวาดกลัว แต่ก็มีน้ำใจ บอกว่า ให้ผมไปชวนเพื่อนก่อน เขาก็ไปชวนเพื่อนได้สี่คน รวมกับเขาแล้วเป็นห้าคน แล้วพวกเขาก็เลยพาท่านไปส่งที่ป่าช้า สังเกตดูพวกเขามีอาการหวาดกลัว พอไปถึงป่าช้า ไปถึงที่จุดหนึ่ง สังเกตเห็นมีต้นไม้ใหญ่ และมีทางเดินเข้าไป ท่านก็เลยนึกอยากไปที่จุดนั้น พวกชาวบ้านก็บอกว่าอย่าไปที่ตรงนั้น แต่ท่านก็เลือกที่จะเข้าไปตรงนั้น ชาวบ้าน ก็เลยต้องอนุโลมตาม ทั้งๆที่มีอาการหวาดกลัวและหวั่นใจ มีบางคนพูดว่า ท่านอาจารย์จะอยู่ได้หรือ ท่านก็ไม่ว่าอะไร เมื่อเขาส่งถึงที่เขาก็ขอลากลับ รีบพากันออกจากป่าช้า แต่ก็คงอดห่วงพระไม่ได้ ท่านก็จัดแจงที่พัก บริเวณนั้นเป็นต้นกระบอกใหญ่ มีใบครึ้มหนา แผ่กิ่งก้าน ปกคลุมเป็นบริเวณกว้าง มีกิ่งหนึ่งที่อยู่ต่ำ พอที่จะแขวนกลดได้ ท่านเลยผูกกลดกับกิ่งไม้นั้น น้ำท่าไม่ต้องพูดถึง ท่านต้องใช้ผ้าเช็ดเอา จัดแจงวางบริขาร เข้ากลด สวดมนต์ ทำวัดเย็น เวลาผ่านไปประมาณสามทุ่ม ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงหายใจของหมู เหมือนเสียงหายใจของสุนัข อย่างนั้นเลย ในความรู้สึกเหมือนเป็นเงา ตัวใหญ่ ดำ วนเวียนอยู่รอบกลด ไม่ไปไหน ท่านก็คิดว่าคงเป็นสัตว์ ในใจไม่ได้คิดหลอกตัวเองว่าเป็นภูตผีปีศาจ มันวนเวียนอยู่อย่างนั้นจนถึงตีสาม ท่านก็เลยพูดไปว่า ทำไมไม่ไปหาอยู่หากิน ไม่หิวหรือ มาเฝ้าอาตมาทำไม ประมาณตีสามครึ่ง เขาจึงอุดอุดอิดอีดไปทางด้านหลัง จากนั้นก็เลยทำวัดเช้า ประมาณตีสี่ ก็พอดีได้ยินเสียงชาวบ้านเรียกหา พวกเขาคงเป็นห่วง กลัวว่าท่านจะเป็นอะไร หรือถ้าตายแล้วก็กลัวจะมีความผิดที่นำพระมา พวกเขามาดูเห็นท่านยังอยู่ก็พากันกลับ เช้าวันนั้น ท่านก็ไปบิณฑบาตมาฉันเป็นปกติ แต่ท่านไม่ได้พูดคุยกับญาติโยมอะไรมากมาย เขามาจังหันถวายบิณฑบาตแล้วก็ลากลับ ท่านได้บอกกับพวกเขาว่าจะพักอยู่ที่นี่สักสามคืน ตกเย็นมาคืนวันที่สอง ตอนหัวค่ำก็ทำวัดสวดมนต์เช่นเคย แต่คืนนี้มาแปลก ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินไม่ใส่รองเท้า ตรงมาที่กลด และเดินเวียนรอบกลด ปรากฏว่าเห็นทั้งที่ตายังหลับอยู่ เป็นผู้ชายแต่ไม่มีหัว แต่งตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไป ตัวเขาเองก็เหมือนมองมาทางท่าน ในใจท่านไม่นึกว่าเป็นผี จึงกำหนดจิตนั่งสมาธิ ทำใจให้สงบสักระดับหนึ่ง อยากถาม อยากรู้ ท่านจึงสื่อส่งภาษาจิตไปว่าเป็นใคร เขาก็ตอบมาทั้งที่ไม่มีหัวนั่นแหละ ก็พูดเหมือนคนธรรมดา เขาบอกว่า ผมก็อยู่ใกล้ๆอาจารย์นั่นแหละ อยู่ข้างหลังนั่น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ละโยม ผมขัดใจกับพี่ชายเรื่องมรดก พี่ชายกลัวผมจะแย่งมรดก กลัวผมทำร้าย เลยมาทำร้ายผมก่อนด้วยการตัดหัว ผมเลยไปไหนไม่ได้ หัวก็ยังไม่ได้ต่อกันครับ หลวงพ่อสาลีจึงบอกว่าไปไหนไม่ได้อยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ปรากฏการณ์นั้นก็เงียบไป ประมาณเที่ยงคืน เริ่มได้กลิ่นแป้งโชยมาหอมตลบอบอวน ปรากฏเป็นร่างขึ้นมา เป็นผู้หญิงรูปร่างลักษณะดี ผมยาวแต่ว่าลิ้นยาว ยาวออกมาเป็นศอก ก็เลยถามไปว่า เป็นผู้หญิงทำไมมาอยู่อย่างนี้กลางค่ำกลางคืน หนูก็มาอยู่ที่นี่แหละ แล้วมาอยู่อย่างไรล่ะ หนูมาผูกคอตาย เพราะน้อยใจที่แม่ขัดขวางความรัก กิ่งไม้ที่ท่านอาจารย์แขวนกดนั่นแหละค่ะ ท่านบอกว่า ท่านไม่รู้สึกสะดุ้ง หรือรู้สึกกลัว ท่านบอกว่า ก็รู้สึกธรรมดา ท่านถามหญิงคนนั้นว่าทำไมจึงมาผูกคอตาย หญิงคนนั้นตอบว่า เธอรักผู้ชาย แต่แม่ขัดขวางไม่ให้แต่งงาน จึงน้อยใจ เลยมาผูกคอตายอยู่ที่นี่ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาอยู่เพียงสามวันเท่านั้นเอง ในปรากฏการณ์นั้น เหมือนมีผู้คนมานั่งอยู่ในที่แห่งนั้นอยู่ทั่วไปหมด แต่อยู่ห่างๆ จะมีก็ผีหัวขาดกับผีสาวผู้นี้เท่านั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาบอกว่ายังไปไหนไม่ได้ ท่านก็บอกว่าไปไหนไม่ได้ก็อยู่ที่นี่ก่อน ท่านเองก็ไม่มีปัญญารู้ว่าจะช่วยยังไง ก็แค่มาพักภาวนาที่นี่เท่านั้น ท่านรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็รุ่งสาง ชาวบ้านก็มาแต่เช้าอีก เพราะเป็นห่วง กลัวมีอันตรายกับท่าน หรือท่านอาจจะหนีไปแล้ว เช้าวันนี้ก็เลยได้พูดคุยถามไถ่กับชาวบ้าน ว่ามีคนตายเพราะถูกตัดคอไหม เขาบอกว่ามี ถามว่ามีผู้หญิงมาผูกคอตายไหม เขาก็บอกว่ามี ถามเขาว่า ญาติโยมของผู้ตายยังอยู่ไหม เขาก็ตอบว่ายังอยู่ เลยบอกเขาไปว่า ท่านจะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ให้พากันมาทำบุญ อุทิศให้เปรตญาติเหล่านี้ก็จะดีไม่น้อย เขาก็พากันรับปากแล้วพากันกลับไป คืนที่สาม ท่านก็ทำกิจวัตรเบื้องต้น ทำวัดสวดมนต์เย็นเป็นปกติ คืนนี้ปรากฏ เห็นชายหัวขาดคนนั้นมาหา แต่มีหัวต่อร่างแล้ว และหญิงสาวคนนั้น ลิ้นกลับหดเข้าเป็นปกติแล้ว เขามากล่าวขอบคุณ และแสดงอาการดีใจมากที่จะได้ส่วนบุญ และดีใจที่ท่านมาโปรด บอกว่าพวกผมจะไปแล้ว หนูจะไปแล้ว ท่านก็เลยถามเขาว่าจะไปไหน เขาก็บอกว่ามีทางไปของเขา แต่ดีอยู่อย่างหนึ่งที่เขา ไม่อาฆาตผู้ที่ฆ่าเขาโดยการตัดคอ มีข้อสงสัยว่าเขายังไม่มาทำบุญ เปรตญาติได้รับแล้วหรือ ท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ปรากฏ เขาเหมือนได้รับส่วนบุญแล้ว เช้าวันนั้น ชาวบ้านก็ตื่นตัวพากันมาทำบุญ ถวายอาหารอย่างมากมาย ท่านก็ให้พรและอนุโมทนาแก่พวกเขา ก่อนเดินทางก็ได้ถามพวกเขาว่า ทำไมพวกเขาจึงพากันกลัวจนผิดสังเกตนัก เมื่อได้เข้ามาที่ป่านี้ พวกเขาบอกว่า โอ้ย ไอ้ผีหัวขาดมันไม่ธรรมดาครับ ไม่ให้กลัวได้ไง มันปรากฏตัวให้เห็น มีชาวบ้านบางคนขับเกวียนผ่านมาทางนี้ในยามค่ำมืดมาคนเดียว พอมาถึงบริเวณแถวนี้ วัวเกวียนที่เดินมาดีๆก็หยุดชะงักไม่เดินต่อ ตียังไงยังไงก็ไม่เดิน เจ้าของเกวียนก็ใจไม่ดี มองหน้ามองหลังที่ไหนได้ มองมาด้านหลังเกวียน มีผู้มานั่งอยู่ท้ายเกวียน แต่มองไม่เห็นหัว ตีวัวเกวียนก็ไม่เดิน เอาไงดีล่ะ เมื่อวัวไม่เดิน เจ้าตัวก็เข้าเกียร์หมา วิ่งโกยอ้าวเข้าหมู่บ้าน ไปหาพรรคพวกชาวบ้าน กลับออกมาเอาเกวียน จากนั้นพอค่ำมืด ก็ไม่มีใครกล้าเดินผ่านมาคนเดียวเลย พวกผมดีใจมากที่ท่านอาจารย์มาโปรดทางนี้ ท่านก็บอกว่า คนที่เขาคอขาด ผูกคอตาย เขาได้บุญไปอยู่ในที่สบายแล้ว ขอให้เบาใจ ชาวบ้านหลายคนเข้ามากราบแทบเท้าด้วยความขอบพระคุณและเคารพยิ่ง ท่านจึงเดินทางเที่ยววิเวกต่อไป